สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกธารทองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะครับน้ำตกธารทองนะครับอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในครับด้านในครับ วันนี้เข้ารายการช้านิดนึงครับเนื่องด้วยผม ประสบอุบัติเหตุนะครับตกไปในรูศาลานะครับรูศาลานะครับเลยทำให้ขาเลือดนะครับทั้งสองข้างนะครับเลยเดินลำบากนิดนึงครับตอนนี้เดินลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินนะเพราะว่าผมเดินลำบากนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ วันนี้ก็เดินลำบากครับเดินเหมือนคนพิการเนี่ย เพราะว่าเดินขาก็เพกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับเดินยากครับเดินยาก ปกติมันเดินง่ายครับแต่บังเอิญนะขาผมเจ็บนะครับเลยเดินยากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประธานชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพูดถึงน้ำตกธารทองครับ
ครับสวัสดีครับผมในนามชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เรามา สำรวจโครงการ ปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่ น้ำตกธารทองบ้านน้ำลาดอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในนะครับ นี่ครับ สวัสดีนะครับพี่หลุยสวัสดีโกไรเดอร์นะ วันนี้ก็พี่ก็เจ็บอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในครับด้านในน้ำตกธารทองนะครับ มันอาจจะมืดบ้างนะครับ ค่อยๆเดินนะพี่ นี่ครับ น้ำตกธารทองด้านในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น้ำใสไหลเย็นให้ดูนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับน้ำใสไหลเย็นนะครับไหลเย็นนะครับ นี่ครับ ไปนะครับเราเข้าไปข้างในนะครับไปนะฟอร์ดเดิน เดินไปได้เลยทะลุนู่นเลย เดี๋ยวเราพาไปนะครับเราพาไปนะครับ เดี๋ยวกลุ่มจักรยานจะพาไปนะครับถ้าสัญญาณตัดก็ต้องขออภัยผมจะต่อใหม่นะครับ
ธรรมชาติมากดีมาก
นี่ครับผมเดินอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเด็กๆเด็กๆชอบนะครับน้ำตกมันใสนะมันใส พี่เอฟก็มานะครับวันนี้พี่เอฟก็มานะครับ แต่ผมมันจะเดินยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ขาเจ็บไปแล้วนะครับ ขาเจ็บไปแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับ สักครู่ครับ ต้องค่อยๆเดินครับ นี่ครับ น้ำตกธารทองนะครับอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ปลัดยุทธก็มานะครับอันนี้ลูกสาวพี่เอฟนะครับ เนี่ยลูกสาวพี่เอฟครับ นักปั่นจักรยานครับนักปั่นจักรยานครับลูกสาวพี่เอฟครับ เนี่ยในน้ำตกนะครับ
มีกบด้วย กบน้ำตก
น้ำเย็นมากค่ะ
พี่อ๋อยนี่มาจากกาญจนดิษฐ์นะครับนี่ครับพี่อ๋อยพี่ของเรานะครับนี่ครับ พี่เอสนี่ก็พี่ของเรานะครับนี่ประหลัดยุทธประหลัดยุทธนี่คนดูทางนะครับคนดูทางครับ นี่ประหลัดยุทธนะครับประหลัดยุทธ
สุดทางแล้วตอนนี้
นี่ครับประหลัดยุทธ
น้ำใสเย็นมาก
นี่ครับ
น้ำตกธารทองทำเนียบคีรีรัฐนิคม
นี่ครับ
บ้านน้ำราดครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ
สวยครับสวยครับน้ำใสไหลเย็นครับต้นน้ำครับต้นน้ำ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในให้สุดเลยนะครับให้สุดเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถเดินได้สุดเลยนะครับข้างในนะครับน้ำจะไหลแบบนี้ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ
น้ำไม่ลื่นเลยนะเดินสบาย
เหยียบที่มันโดน
เดินสบายไม่ลื่น
มันหินปูนมันไม่นั่นนะยากยากตอนนี้น้ำตกยาก
น้ำตกธารทองครับน้ำจะใสแบบนี้แล้วก็ไหลทั้งปีนะครับถึงแม้ฝนจะไม่ตกนะครับก็ไหลทั้งปีนะเพราะน้ำนี่ไหลมาจากป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดนะครับ ผมได้ไปสำรวจมาแล้วคือเดินสุดเลยนะครับเดินสุดเลยนะครับ เดี๋ยว ประมาณ800 เมตร ผมเดินมารอบนี้น่าจะ19แล้ว เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันใสนะครับเนี่ย ทำไมผมถึงพาเดินเข้ามาข้างในเพราะว่าน้ำมันไหลเย็นนะครับก็คืออยากให้พี่ๆดูต้นน้ำว่าต้นน้ำมันมายังไงนะครับ เนี่ยเดินดูได้ครับ เห็นไหมครับ เดินสบายครับ
ธรรมชาติมากๆเลย
เนี่ยครับ เราก็พากลุ่มจักรยานนี่กลุ่มจักรยานมานะครับ เนี่ยเดินอยู่ครับ เห็นไหมครับ
สนุกค่ะ
ท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เนี่ย
น้ำใสมากน้ำใสมาก น้ำใสมากทรายก็เนียน มีกรวดเล็กน้อย
มันเป็นทรายขาวปะล่ะ
เป็นกรวดเล็กน้อย
มันเป็นทรายขาว
นวดเท้าด้วย
ใช่
สบายเลย
ที่เพื่อนๆพี่เห็นน้ำขุ่นนี่คือเราเดินนะครับเราเดินเราเหยียบพวกเศษวัสดุอะไรเงี้ย
ตะกอนขึ้นเล็กน้อยถ้าอยู่
เดี๋ยวนะ
น้ำใสมาก
นี่ครับ
เอามาถ่ายได้เหรอ
เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน น้ำตกธารทองนะน้ำตกธารทองมันใสนะครับเห็นไหมครับนี่ประหลัดยุทธนั่งอยู่นี่ครับให้ดูครับ เนี่ย น้ำตกธารทองครับนะ เป็นสถานที่ที่ อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมแนะนำนะครับน้ำตกธารทองคีรีรัฐนิคมนะครับจากสุราษฎร์มาถึงนี่50 กิโลนะครับ50 กิโลนะครับเพื่อนๆพี่สามารถปั่นจักรยานเข้ามาได้นะครับทางดีแล้วนะครับทางดีแล้วนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพามาเที่ยวน้ำตกธารทองนะครับ
เอามาเฮนะเฮนะเอา3 2 1เฮ
นี่ครับ พี่ๆของเรานะครับพี่ๆของเรานะครับ
ลุกลุกลุก
นี่ครับพี่ๆของเรา เดี๋ยว พี่ๆบอกว่าอยากชมให้สุดเดี๋ยวผมจะพาไปสุดเพราะไปอีกแค่100 เมตรอีกแค่100 เมตรจะถึงแล้วนะครับ
เอา 100 เมตรจัดไป100 เมตรจัดไป
อีกแค่100 เมตรจะสุดแล้วนะครับข้างหน้ามันจะเป็นทางปูนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักรอพี่ๆข้างหน้านะครับให้พี่ๆเดินมานะครับเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมพกกล้องอยู่ <laughs> ทั้งหมด5ตัวนะครับกล้องหมู่5ตัวเมื่อกี้ตกหลุมไปแล้วนะครับกล้องหักไปแล้ว1ตัวนะครับ กล้องหักไปแล้ว1ตัวนะครับ นี่ครับ น้ำตกธารทองครับ โอ้ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดินได้สบายครับในนี้ แล้วก็ไม่มียุงนะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับที่นี่ไม่มียุงนะครับ เนี่ยไม่มียุงครับเดินได้สบายครับ เนี่ยจะสุดแล้วข้างหน้าสุดแล้ว เดี๋ยวดูนะพี่ๆกำลังมาครับ เห็นครับ ในน้ำตกธารทองครับ อันนี้เด็กเด็กน้อย2คนนะครับน้องฟอร์ดนะครับน้องฟอร์ดนะครับ ตัวเล็กชื่ออะไรดิ ฮะ สปายโอ้มันชื่อดีมากเลยนะ
สายลับเหรอ
น้องฟอร์ดกับน้องสปายนะครับน้องฟอร์ดกับน้องสปายนักปั่นของเรานะครับนี่ครับ ครับเดินมาเรื่อยๆครับ น้ำมันเย็นครับน้ำมันเย็น
ผมพาผู้สูงอายุมาด้วย
65 ปีครับ
ผู้สูงอายุก็มาได้นะครับผู้สูงอายุก็มาได้ มาได้ทุกวัยครับเด็ก สตรีมีครรภ์ก็มานะครับ
มีคัน
ครับคันครับคัน
เด็กคนชราก็มาได้ครับ
ครับเราเดินไปแล้ว การถ่ายทอดสดวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ True Mood S4G นะครับเร็วแรงไร้บิดนะครับเข้าป่าก็ถ่ายทอดสดได้ครับ เห็นไหมครับ พาให้ชมนะครับเพื่อนๆพี่จะได้มาครับเฮ้ย น้ำตกธารทองมันเป็นยังไง ข้างในมันเป็นยังไงพาดูครับนี่ถึงแล้ว นี่ครับ คือป่าต้นน้ำครับน้ำที่ไหลมาคือไหลมาจากป่าต้นน้ำนะครับ นี่ครับโอ้ ตรงนี้หินจะลื่นหน่อยนะครับ พี่เอฟตรงนี้หินจะลื่นหน่อยนะ นี่ครับ นี่ก็คือสุดแล้วนะครับสุดแล้วนะครับเห็นไหมครับ คือระยะทางทั้งหมด200 เมตรนะครับเดินมานะครับจากที่เราอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เราเดินมาสุดแล้วนะครับ น้ำตกธารทองนะครับอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้ดูครับนี่มันไหลมาเนี่ย กล้องเราไม่ต้องกลัวครับโดนน้ำก็พูดได้เลยคำเดียวว่า พังครับ <laughs> นี่ครับ พูดคำเดียวว่าโดนน้ำก็พังครับนี่ครับมันไหลมาจากนี่ครับ ป่าต้นน้ำมันอยู่นู่นครับ เห็นไหมครับ ใช่ถนนตัดไปนี่
นี่ต้น
ใช่เนี่ยป่า
นี่ที่เราผ่านมา
ไม่ใช่
เมื่อกี้พี่เห็นตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละทาง ใช่ครับ
ปลาด้วยค่ะ
นี่ครับ
มีปลาด้วย มีปลาด้วยปลา
นี่ครับ สุดแล้วนะครับน้ำตกธารทองนะครับ นี่น้ำตกธารทองครับ ก็วันนี้ก็มาฟังประธานชมรมจักรยานพูดปิดท้ายคลิปของวันนี้นะครับที่น้ำตกธารทองนะครับในโครงการปั่นจักรยานนะครับปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่น้ำตกธารทองอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับสวัสดีครับ ที่นี่พื้นป่าอุดมสมบูรณ์มากครับน่าจะมาท่องเที่ยวนะครับสามารถพาครอบครัวแล้วก็ปั่นจักรยานหรือว่าขับรถยนต์มาท่องเที่ยวได้เพราะอยู่ติดถนน สามารถเดินทางได้สะดวกครับสถานที่ปลอดภัยสะอาดแล้วก็ร่มรื่นครับ ส่วนน่าติดตามอย่างยิ่งครับ
วันนี้ผมก็ขอจบนะครับกิจกรรมนะครับปั่นสำรวจโครงการนะครับปั่นท่องเที่ยววิถีใหม่นะครับ ของชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ
ทางนี้ด้วยหมุนมาทางนี้ด้วย
คนเข้ามาติดตาม
แล้วมาเที่ยวกันอีกนะครับ
เยอะมากเลย